ส่องแฟชั่นแม่แอฟน้องปีใหม่ไปลั้นลาสิงคโปร์ดูคอนเสิร์ต Taylor Swift เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหล่าคนดังและคนไทยจำนวนมากนั้นก็ได้บินลัดฟ้าสู่ประเทศสิงคโปร์เพื่อดูคอนเสิร์ตของศิลปินระดับโลกอย่าง Taylor Swift และนางเอกสาวแอฟ ทักษอรงานนี้ก็ไม่พลาดพาลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ และเพื่อนคนสนิทไปสนุกลั้นลากันที่สิงคโปร์ แม่แอฟน้องปีใหม่มาในชุดคู่สีชมพูฟรุ้งฟริ้ง สนุกเอนจอยร้องเต้นกันจนลืมเหนื่อยไปเลยละค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าลุคนี้แม่แอฟนั้นดูสวยดูสาวขึ้นมาก ยืนคู่กับน้องปีใหม่นึกว่าพี่สาวน้องสาวกันเลยนะคะเนี่ยน้องปีใหม่โตทันที่จะเป็นเพื่อนคุณแม่แอฟแล้วล่ะค่ะตอนนี้ สวยไม่แพ้กันเลยค่ะแม่ลูก และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ